ช้างตัวใหญ่ครับ
เออ
คือ
อ๋อ
ตัวใหญ่ครับช้าง
ไอ้ช้าง ตัวผู้
ช้างตัวใหญ่ครับ เนี่ยครับมาให้ดูช้างครับตัวใหญ่ครับกำม่ำเลยครับ
นี่ตัวเมีย
ตัวใหญ่มากเลยครับ
บางคน
โอ้ช้างครับ
เอาเยอะแยะเลยอ่ะเออเนี่ย
ช้างเต็มเลยครับ
เออ อืม อืมไม่อ่ะ
ช้างเต็มเลยครับ
อืม
มีรถแห่เลยครับ
เออ
โอ้กระเตื้องครับ
เออมีไฟ
นี่ลูกมันปะ
ตัวในลูกแล้ว
ใหญ่
อ้าว
ช้างครับตัวใหญ่ครับ คือ ช้าง
เดี๋ยวเอาไปโพสต์กันต่อไป